จากหมายนัดพบที่บ้านจันทร์ส่องหล้าภายในซอยจรัญสนิทวงศ์ 71 เขตบางพลัดของอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมกับเนวินชิดชอบครูใหญ่พรรคภูมิใจไทยไปพูดคุยกับทักษิณชินวัตรอดีตนายกและแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยภายหลังแพทองธารเสร็จสิ้นภารกิจเดินทางเยือนเยอรมนีก็ออกมาตอบข้อสงสัยถึงเหตุผลการพบกันของสี่ผู้มากบารมีจากสองพรรคในครั้งนี้ท่ามกลางการจับตาถึงความไม่ลงรอยระหว่างกันหลายเรื่อง ซึ่งคำตอบจากลูกสาวทักษิณหลายฝ่ายมองว่ามีนัยยะค่อนข้างมากเพราะได้ยอมรับว่ามีการพูดคุยเรื่องที่จำเป็นเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลเพื่อคุยกันว่าคิดเห็นอย่างไรอยากเดินอย่างไรควรเดินอย่างไรและเรื่องใดเห็นไม่ตรงกันก็มาตกลงกันว่าจะเดินอย่างไรกันต่อไป โดยเฉพาะประโยคจากแพทองธารที่ระบุว่าอยากเดินอย่างไรต่อตรงนี้เองที่อาจสะท้อนสิ่งที่ทักษิณยื่นทางเลือกให้พรรคภูมิใจไทยว่าจะต้องตัดสินใจอะไรต่อไปหรือไม่ เพราะที่ผ่านมาก็มีกระแสข่าวออกมาว่าการพูดคุยครั้งนี้ทักษิณได้ส่งสัญญาณว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายขอให้พูดคุยกันตรงๆอย่าตุกติกเหมือนครั้งที่ผ่านมา และหากประเมินท่าทีหลังจากนี้ของพรรคภูมิใจไทยก็น่าจับตาว่าหลังจากเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าไปแล้วจะลงรอยกับพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำรัฐบาลมากขึ้นแค่ไหนถึงแม้ที่ผ่านมาหลายฝ่ายจะโฟกัสไปที่การตรวจสอบข้อกล่าวหาหัวเลือกสวตามที่คณะกรรมการคดีพิเศษ DSI รับเป็นคดีพิเศษในข้อหาฟอกเงินเป็นสารตั้งต้นทำให้สถานการณ์ที่เป็นอยู่เหมือนเป็นไฟบังคับให้ขั้วสีน้ำเงินต้องเลยตามเลยไปกับรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยเพราะหากจะเล่นเกมพลิกขั้วเหมือนสมัยแตกหักทักษิณไปจับมือพรรคประชาธิปัตย์ตั้งรัฐบาลเพื่อดันอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกหลายฝ่ายก็เชื่อว่าเหตุการณ์แบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นแล้วแน่นอน เพราะเงื่อนไขวันนี้ยังแตกต่างโดยสิ้นเชิงเนื่องจากการที่ขั้วสีน้ำเงินจะนำพรรคร่วมรัฐบาลที่เหลือไปจับมือตั้งรัฐบาลกับพรรคประชาชนเพื่อผลักดันณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็เรียกได้ว่าไม่มีความเป็นไปได้ไม่ว่าจะด้วยอุดมการณ์หรือจุดยืนทางการเมืองก็ตาม ที่สำคัญสัญญาณจากฝ่ายอนุรักษ์นิยมในวันนี้แตกต่างจากเดิมมากพอสมควรทำให้ขั้วสีน้ำเงินย่อมรู้ดีว่าต้องยืนจุดไหนที่จะสามารถไปต่อได้ในระยะยาวแต่อีกด้านหากมองไปที่เสียงรัฐบาลวันนี้ถ้าไม่มีสสพรรคภูมิใจไทยก็เป็นไปได้สูงว่ารัฐบาลแพทองธารจะอยู่ไม่ครบเทอมถึงปี 2570 ซึ่งเรื่องนี้แกนนำพรรคเพื่อไทยรู้ดีว่าพรรคอันดับ2อย่างภูมิใจไทยก็มีอำนาจต่อรองสูงในฐานะที่เป็นเสียงตัวแปรให้รัฐบาล อย่างไรก็ตามด้วยการต่อรองในท้ายที่สุดเกมแตกหักระหว่างภูมิใจไทยและเพื่อไทยอาจไม่ได้เห็นในเร็ววันนี้เนื่องจากพรรคร่วมรัฐบาลส่วนใหญ่ยังอยากอยู่ครบเทอมไปจนถึงการเลือกตั้งใหญ่ในปี 2570 ไม่ต่างกับเพื่อไทยและภูมิใจไทยที่ต่างต้องบริหารอำนาจที่เหลืออย่างเต็มที่โดยเฉพาะโจทย์ใหญ่พรรคเพื่อไทยยังมีเป้าหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับการผลักดันร่างพรบ Entertainment Complex การผลักดันร่างกฎหมายพนันออนไลน์เพื่อนโยบายเหล่านี้ออกมาให้เป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุด ถึงแม้ที่ผ่านมาจะเห็นภาพไม้เบื่อไม้เมาระหว่างเพื่อไทยและภูมิใจไทยตั้งแต่กรณีที่ดินเขากระโดงกรณีสนามกอล์ฟอันพายหรือล่าสุดเป็นกรณีการต่อสัญญาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโมโตจีพีที่จังหวัดบุรีรัมย์ดังนั้นด้วยปัจจัยผลประโยชน์ระหว่างกันจึงมีส่วนสำคัญให้คลื่นลมในรัฐบาลอย่างราบเรียบแต่หากเมื่อใดเริ่มมีแรงกระเพื่อมเกิดขึ้นนั่นก็หมายความว่าสถานการณ์ศึกในของทั้งสองขั้วได้กลับมาระอุอีกครั้งนั่นเอง